สวัสดีครับ วันนี้ Ae Autocar เรามาส่งมอบความสุขส่งต่อรอยยิ้มที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้เรามาส่งมอบปาเจโร่สปอร์ตคันนี้ให้กับพี่กิติชัยนะครับ เรามาสอบถามพี่กิติชัยกันนะครับ ว่ามีความพึงพอใจและการบริการของเรามากแค่ไหนนะครับ
กิตติศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับคุณพี่กิติศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่ครับ รถสวยตรงปกไหมครับ
ก็ตรงปกอยู่ครับ
ครับ แล้วพี่ประทับใจการบริการของเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ประทับใจนะครับ ว่าเราคุยกันแป๊บเดียวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตกลงกันได้ก็ใช้เวลาแป๊บเดียว3 วัน
สาม
ได้เลยครับ อนุมัติได้ขับรถเลยครับ
แล้วพี่ใช้เงินออกรถกี่บาทครับพี่
ผมใช้เงินออกรถ6 บาทครับ
6 บาทแล้วเอกสารของทางเรายุ่งยากไหมครับ
ไม่ครับเซ็นแป๊บเดียวเลยครับไม่ต้องเตรียมอะไรปากกาก็ไม่ได้เตรียมเลยครับ
<laughs> ทาง Ae Autocar ขออวยพรให้ รถคันนี้กับพี่ให้นำพาเงินทองและตำแหน่งหน้าที่การงานมาสู่พี่กิตติศักดิ์นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ส่วนใครที่อยากออกรถแบบนี้ และไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง กระบะติดต่อได้ที่ Ae Autocar หรือเซลเบอร์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ